เรื่อง สมาธิสูตรปีสี่หนึ่ง ตอนที่สอง ธรรมิกถาโดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ขอความเจริญงอกงาม ในธรรมวินัยแห่งพระอริยเจ้าแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่พวกเราทั้งหลายเพื่อนสหธรรมิก ตลอดทั้งอนาราอนาริกชน อนาคาริกชนผู้นุ่งขาวห่มขาว ผู้แสวงหาบุญหากุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ เวลาของเราขณะนี้ได้ล่วงเลยมาเกือบจะ ห้าโมงครึ่งแล้ว ผมมีความสุขใจ เมื่อได้มานั่งเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเพื่อนกับท่านทั้งหลาย ผมมีความสุขใจเมื่อได้เห็น หมู่เพื่อนสหธรรมิก ตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกาพากันนั่งสมาธิภาวนาเป็นหมู่ พากันเดินพากัน มีสติรักษาตัวอยู่มีปัญญารักษาตนอยู่ มีความสุขจากการได้เห็นเช่นนี้ ผมมีความสุขใจเมื่อยามได้ฟังการสวดการสาธยาย พุทธพจน์ต่างๆของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่เราได้แปลมาพิมพ์มา ความสุขทางกายผมมีความสุขเมื่อผมได้มานั่งสมาธิ เป็นหมู่เป็นเพื่อนท่านทั้งหลาย ทั้งๆที่สุขภาพอันแสนจะทรุดโทรมอย่างนี้แหละ วันนี้ผมได้ลงมาตั้งแต่บ่ายสามโมงตรงพอดี มานั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนมานั่งรอคอยท่านด้วย จนถึงเวลานี้ก็สองชั่วโมงครึ่งแล้ว ผมมีความสุขใจ และก็มีความชื่นชมยินดีในปฏิปทา ของพวกเราทั้งหลาย ที่พากันขวนขวายภาคเพียรพยายาม ทั้งผู้ใหม่ทั้งผู้เก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งความห่วงใย เกิดมีในจิตในใจอยู่ไม่ได้ขาดห่วงใยพวกเราทั้งหลาย กลัวจะไม่รู้ไม่เข้าใจข้อวัดปฏิบัติ กลัวจะไม่รู้ไม่ไม่เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ ที่เราได้กระทำได้บวชมาในพระศาสนา ยิ่งในขณะนี้เวลาของพระพุทธศาสนาอายุการล่วงการผ่านวัยมานานถึง สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ปี ชื่อว่าเป็น ยุคท้ายๆแห่งพุทธันดรนี้ ว่ากันว่าพุทธศาสนาของเรามีประมาณอายุ ห้าพัน ปีเดี๋ยวนี้ค่อนแล้วนอกจากครึ่งแล้วก็มาค่อน ความห่วงใยในพระศาสนามีไม่ขาดในหัวใจของผม พระพุทธเจ้าท่านก็ห่วงห่วงใยพวกเรา มีคำกล่าวไว้อยู่ในธรรมทายทายาทสูตร ธรรม ธรรมทายาทสูตร สูตรที่ว่าด้วย ผู้รับมรดก รู้สึกจะหาง่าย ถ้าผู้สนใจ มัชฌิมานิกายมัชฌิมปัญนาส เล่มที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเอ็ดหน้าที่ยี่สิบเอ็ด มีคำกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย ความห่วงใยของเราต่อมีต่อเธอทั้งหลายย่อมมีอยู่เสมอว่า ทำอย่างไรหนอสาวกของเราเบื้องหลัง จะเป็นผู้รับ มรดกทางธรรม เรียกว่าธรรมทายาท ประพฤติตามธรรม ประพฤติตามศีลสมาธิปัญญาไตรสักสิกขา ที่เราได้บัญญัติแล้วได้สอนแล้ว เธอทั้งหลาย เรามีความเป็นห่วง ว่าทำไฉนหนอสาวกของเรา จะไม่เป็นผู้รับเพียงอามิสทายาท อามิสทายาทคือผู้รับมรดกทางอามิส บวชมาอยู่ดีกินดี มาอาศัยเสนาสนะที่อยู่อาศัยที่ญาติโยมสร้างให้ด้วยความเคารพ ในพระพุทธศาสนาเคารพในพระรัตนตรัยเคารพในพระพุทธเจ้า นุ่งห่มอย่างสบายอยู่กินอย่างสบาย ปัจจัยสี่ ลาภสักการะที่ญาติโยมนำมาถวายให้เราไม่ขาดแคลน อันนี้ชื่อว่ามรดก อามิสอามิสทายาทรับมรดกทางอามิส ท่านเป็นห่วง เป็นห่วงเป็นห่วงพวกเรา บอกว่าทำไฉนหนอถ้าพูดเป็นภาษาลาวว่าเหตุจังใดเด้ ลูกศิษย์คอย บัดสุดท้ายภายหลังจังสิเป็นผู้ รับมรดกรักษามรดกทางศีลทางธรรมเอาไว้คือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ผมเองเป็น สาวกรุ่นท้ายๆปลายแขนเหมือนกับท่านทั้งหลาย ก็มารับมรดกทางธรรมแบกหาพระศาสนา พูดให้ฟัง ทำให้ดูอยู่ให้เห็น จากบ้านเล็กเมืองน้อยบ้านใหญ่เมืองโตจากหมู่บ้านสู่หมู่บ้านจากนิคมสู่นิคมจากนครสู่นคร จากรัฐสู่รัฐจากแว่นแคว้นสู่แว่นแคว้นจากประเทศสู่ประเทศ จากฝั่งมหาสมุทรฝั่งหนึ่งสู่มหาสมุทรฝั่งหนึ่งที่ผมเที่ยวจาริกไป แสดงธรรม ดังปีที่แล้ว ถ้าพูดเป็นภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า รัตเถรัตถา จากรัฐสู่รัฐ หลังจากนั้นท่านว่าสาคราสาคลัง จากฝั่งสาครมหาสมุทรฝั่งไปสู่ฝั่งหนึ่ง ปีที่แล้วบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้น ไปสู่ทวีปอเมริกาอเมริกากลางอเมริกาเหนือเพื่อแสดงธรรมถ้านับเป็นโยชน์ก็คงเป็น หลายหมื่นโยชน์นั่นคือการรับมรดก สืบสานมรดกของพระพุทธศาสนา สุดท้าย ตนเองก็มาทรุดโทรมลง ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี่แหละ ร่างกายมันก็ทนไม่ไหว ชีวิตของผมในขณะนี้เหมือนแสงเทียนท่ามกลางสายลม ซึ่งกระพือพัดมาตลอดทุกทิศทาง ไม่รู้มันจะมอดจะดับไว้ตรงไหนเวลาใด ก็ช่างมันเถอะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นกฎของอนิจจังกฎของธรรมชาติ วันนี้ผมพาร่างกายอันทรุดโทรมนี่แหละมานั่งสมาธิอยู่ที่นี่ตั้งแต่บ่ายสามโมงพอดีพอดีจนป่านนี้มันห้าโมงครึ่งแล้ว ยังไม่ได้พลิกเปลี่ยนอิริยาบถไปไหนเพราะเป็นห่วงพวกเรา อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจ ประการหนึ่ง ผู้ที่บวชใหม่ ก็ยังไม่ได้ทำความเข้าใจอะไรมากนัก อาศัยผู้ที่บวชก่อน ได้ประพฤติปฏิบัติ เป็นแบบเป็นอย่างให้แก่ผู้บวชใหม่อันนี้เป็นการให้กันนะเป็นกัลยาณมิตรให้ทำกับสอนทำมันคนละอันกัน สอนทำนั่นคือพูดให้ฟัง แต่ให้ทำนั้นแปลว่าทำให้ดูอย่างที่ผมมามานั่งทำให้ท่านดูอยู่นี่แหละผมก็มาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนป่านนี้อันนี้ให้ทำ แต่ว่าทำให้ดู พูดให้ฟังอันนั้นแปลว่าแสดงธรรม ทำให้ดูนั้นแปลว่าให้ทำ อยู่ให้เห็นอยู่อยู่อย่างประกอบไปโดยธรรมอยู่อย่าง ไม่มีความทุกข์บีบคั้นหัวใจพบผลของธรรม นั้นเป็นการแสดงปฏิเวทธรรม ธรรมที่เป็นผลประจักษ์ออกมาให้เห็น ผมจึงบอกว่าผมมีความสุขใจมาก ทีนี้พวกเราผู้บวชบวชก่อนเป็นมัชฌิมภิกษุแล้ว ก็พากันให้ทำ จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง นิพเพทพลารามนี้ สิบห้าสิบหกปีแล้วที่ผมอยู่ที่นี่มามันก็ปีหนึ่งปีหนึ่งก็มีรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมา แล้วก็มาอาศัยคนเก่าคนเก่าเป็นตัวอย่างให้ คนเก่าพาทำอย่างไรคนใหม่ก็ทำตามนั้นเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง จนมาถึงวันนี้ จากวันนี้เราก็จะถ่ายทอดกันต่อไป เหมือนบรรพบุรุษของเรารับพุทธศาสนามา ตั้งแต่สองร้อยสามสิบหก พุทธศาสนาเข้าสู่สุวรรณภูมิ มันคงจะ ถ้านับการสั้นๆเป็นปี สองพันสามร้อย กว่ารุ่นที่สืบทอดกันมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นถ่ายกันมาถ่ายถ่ายโอนกันมา ผมเห็นภิกษุใหม่ที่บวชใหม่เป็นนวกะภิกษุ ก็พากันไม่ประมาทมานั่งสมาธิกับภิกษุเก่า ผมชื่นใจผมมีความสุข พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า โยหะเวทหโรภิกขุ ยุนชันติพุทธศาสนัง โสอิมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันทิมา แม้เธอจะเป็นภิกษุใหม่ๆยังหนุ่มๆบวชใหม่ในศาสนา จะหนุ่มหรือแก่ก็ตามที่บวชใหม่ในศาสนา ยุนชันติพุทธศาสนัง เธอภาคเพียรพยายามไม่ทอดทุระ ขวนขวายในกิจการแห่งศาสนาอยู่เช่นนี้ โสอิมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันทิมา ภิกษุใหม่ภิกษุหนุ่มเช่นนั้นแหละ จะเป็นผู้ยังโลกนี้ให้ส่องสว่าง เหมือนพระจันทร์โคจรออกจากกลุ่มเมฆฉะนั้น ทีนี้เรามาอยู่ด้วยกันหลายๆองค์หลายรูปผู้บวชใหม่ก็ดีบวชเก่าก็ดี มาจาก คนละตระกูล ถ้าพูดภาษาพระพุทธเจ้าท่านบอกว่านานากูลัง นานาโคตันนานานามัง มีชื่อต่างๆกันมีนามสกุลต่างๆกันมีมีตระกูลมีครอบครัวต่างๆกัน นานาวันนัง มีวรรณะมีระดับ ชนชั้นในสังคมไม่เหมือนกันแตกต่างกัน ได้รับการสั่งสมอบรมประสบการณ์มาต่างๆกันจากครอบครัวจากสิ่งแวดล้อมต่างกัน เมื่อเรามาอยู่ด้วยกันแล้ว เราอาศัยพระธรรมพระวินัยของพระศาสดา เป็นเส้นด้ายร้อยรวงดวงใจของเราให้เป็นเอกภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเหมือนพุ่มพวงแห่งดอกไม้ จากคนละต้นคนละชนิด เมื่อเอามาร้อยเป็นระเบียบแล้วมันก็จะงดงามชั้นใดก็ชั้นนั้น อยากจะทำความเข้าใจเบื้องต้นหน่อย พวกเราได้มาอยู่ด้วยกันนี้มันคงจะไม่ใช่มาโดยบังเอิญ แต่มาด้วยความตั้งใจที่จะมาอยู่ด้วยกัน มาประพฤติมาปฏิบัติพรหมจรรย์ด้วยกัน ถ้าจะ ถ้าจะเชื่อพระพุทธเจ้าบ้างไม่ต้อง ใช้มันสมองเป็นนักคิดอะไรจนเกินไป จนเกินเกินไป ไม่ต้องเป็นปะทะปรมะจนเกินไป ปะทะปรมะแปลว่าผู้มีบทเป็นอย่างยิ่งรู้มากเกินไปจนยากที่จะเชื่อ พระพุทธเจ้าท่านสรุปว่า คนเราที่ได้มาอยู่ด้วยกันนี้ ย่อมมีอธิมุตจุดมุ่งหมายมีจิตใจมีความโน้มเอียงมาด้วยกัน ถ้าเรียกว่า หีนาทิมุตติกานังกัลยาทิมุตติกานังสัตตาสตังสเตสตังสังสันทันติสเมติ สัตว์ทั้งหลาย หมายถึงพวกเรานี่แหละสัตว์ทั้งหลายก็คือ สัตว์แปลว่าผู้ยังคล้องอยู่ในวัฏสงสาร สัตว์ทั้งหลายย่อมคบกันเข้ากันอยู่ด้วยกันโดยธาตุด้วยอธิมุตคือความโน้มเอียงแห่งอุปนิสัย หีนาทิมุตติกา กัลยาทิมุตติกา ผู้ที่มีอัธยาศัยเลวทราม ก็จะไปคบเสพกับพวกที่มีอัธยาศัยเลวเลวทราม ผู้ที่มีอัธยาศัยดีงาม ก็จะไปคบเสพกับผู้ที่มีอัธยาศัยดีงามเพราะว่ามันจิตใจมันเป็น แนวโน้มอย่างเดียวกัน ไม่ว่าในเดี๋ยวนี้ก็ดีในอดีตก็ดีในอนาคตจะมาถึงก็ดีท่านกล่าวอย่างนั้น และยิ่งกว่านั้น ผมอยากจะพูดกับท่านทั้งหลายว่า พวกเราคงมีบุพกรรม ร่วมกันมา ปุพพกรรมังกตังกรณียัง มีกรรมในอดีตแต่ชาติก่อนๆได้กระทำร่วมกันกรรมดีร่วมกันได้เคยประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติ สิ่งที่ดีที่งามร่วมกัน มาชาตินี้เราก็ต้องมาโคจรมาพบกันเมื่อเรายังเป็นสัตว์ยังเป็นผู้คล้องอยู่ เราก็เลยมาบวชด้วยกันมาอยู่ด้วยกันในสำนักในอาวาสเดียวกัน ทั้งทั้งที่ผมเองก็ไม่สมบูรณ์ ร่างกายก็รอแต่วันจะแตกดับ ครูบาอาจารย์ก็มีเยอะที่ท่านยังดีๆมีอุดมการดีๆร่างกายอุดมสมบูรณ์ ท่านทั้งหลายก็ตั้งใจจะมาที่นี่ ผมเองก็เป็นห่วงพวกท่านทั้งหลายกลัวจะไม่เข้าใจ เรามีบุพกรรมร่วมกันจึงได้มาอยู่ร่วมกันมาประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ในศาสนานี้ด้วยกัน ทั้งฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาและฝ่ายพระภิกษุ สงฆ์องค์สามเณร ที่นี้การเป็นอยู่ร่วมกันของพวกเรานั้น เราควรตระหนัก ผู้ใหม่ ยังไม่เข้าใจพระวินัย พระวินัยเป็นสิ่งร้อยทวงร้อยรัดดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียว ก็อาศัยผู้เก่า ผู้เก่าพาทำพาพูดพาอยู่พากินอย่างไรก็ดูปกันไป ผู้เก่าก็อนุเคราะห์ผู้ใหม่ทำเป็นตัวอย่างที่ดีที่งามเป็นกัลยาณมิตร ให้แก่กันและกัน คำว่ากัลยาณมิตรแปลว่ามิตรที่ดีมิตรที่งามพระพุทธเจ้าท่านท่านบอกว่าตัวท่านเองเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรแก่สัตว์ทั้งหลาย ถ้าไม่ อาจารย์ผู้ใดนะ กัลยาณมิตรคือผู้ที่ ผู้ที่อยู่มาก่อนผู้ที่เป็นผู้เก่าเป็นกัลยาณมิตรให้แก่ผู้ใหม่เพื่อความเจริญงอกงาม พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเรายังมองไม่เห็น ธรรมะองค์ประกอบภายนอก อื่นใดสักข้อเดียว ที่จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในอริยมรรค ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญมากขึ้น องค์ประกอบภายนอกนั้นคือกัลยาณมิตร ถ้าเมื่อใดมีกัลยาณมิตรมีกัลยาณสหายมีผู้แนะนำพร่ำสอนมีผู้กระทำให้ดูดีๆเมื่อนั้นเถิดพึงรู้เถิดว่าเป็นแสงเงินแสงทองแห่งอริยมรรค เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในอริยธรรมวินัยนี้ กัลยาณมิตรนั้นจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติ คุณสมบัติของผู้เป็นกัลยาณมิตรช่วยฟังหน่อยนะผู้เก่าเพื่อให้ผู้ใหม่ใหม่ได้เป็น ได้ประโยชน์จากเรา จะต้องมีคุณสมบัติของผู้เป็นกัลยาณมิตรเรียกว่าองค์ประกอบ คุณสมบัติของกัลยาณมิตรมันมีอยู่หกเจ็ดอัน หนึ่งน่ารัก ทำอะไรให้น่ารักแก่ผู้มาใหม่ ปิโยท่านว่าน่ารัก สองคุรุ น่าเคารพ คุรุตัวนี้ถ้าแปลตรงๆตามศัพท์ ศัพท์บาลีนี่มันมีแสงมันมียุ่งยากหลายอย่างคุรุแปลว่าหนักแน่น เป็นผู้หนักแน่นในธรรมจนเป็นเหตุให้เกิดความน่าเคารพเกรงขามเป็นตัวอย่างที่ดีที่งาม อันที่สาม ภาวนิโย เป็นที่น่าเจริญใจ คันว่าภาษาลาวว่าเป็นตาอ่อนซ่อน เหตุให้ผู้ใหม่อ่อนซ่อนโอ้ยอยากเป็นคือหลวงปู่นั่นเด้ อันนี้เห็นมามากอยู่ ว่ามีกัลยาณอย่างอย่างหลวงปู่เทืองหลวงปู่ชื่น นี่ก็น่าเจริญใจถึงเวลาหลวงปู่เทืองแก่ๆนี่มาปู ตั้งแต่ผมมานั่งอยู่นี่บ่ายสามโมงหลวงปู่เทืองก็มานั่งแล้ว มาปูอาสนะไว้รอเพื่อนรอพระใหม่รอพระเก่าท่านปูไว้เรียบร้อย หลวงปู่ทองร้อยคำห้อยเหล่านี้เป็นตัวอย่างได้ดีงาม ทำให้พระใหม่พระหนุ่มเณรน้อย ได้กำลังจิตได้กำลังใจคิดว่าท่าน ท่านแก่เฒ่าขนาดนี้ท่าน ก็ยังไม่เบื่อหน่ายที่จะภาคเพียร ทำประโยชน์ให้แก่เรา หลวงปู่ชื่นก็เหมือนกันท่านทำความเพียรให้เห็นท่านเป็นตัวอย่าง แล้วก็หลวงปู่ใต้นี่ก็เหมือนกันผมลืมชื่อซะแล้ว นี่เป็นบุญที่เราเคยทำร่วมกันเราจึงได้มาอยู่ด้วยกัน จากภาวนิโย น่าเจริญใจ น่าเจริญใจเป็นตาอ่อนสอน ภาษาลาวว่าเป็นตาอ่อนซ่อน อันนี้เป็นเป็นส่วนทางกาย ทีนี้มาสู่ส่วนทางวาจา วัตตาจะ รู้จักใช้ถ้อยคำ จะพูดจะจาก็มีถ้อยคำที่คิดไว้อย่างดี ท่านบอกว่ามันตามันตาจะวาจัง มันตามันตาจะวาจันภาสตินิทานวัตติงกาเลนะ แปลว่าเธอจงกล่าวแต่ท่อนถ้อยคำอันคิดพิจารณาใคร่ครวญดีแล้วควรฝังไว้ในใจในใจของผู้ฟัง คือเวลาจะพูดจะจาอะไรพูดจาในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เป็นอรรถเป็นธรรม เป็นแบบเป็นอย่าง คิดใคร่ครวญอย่างดี พอที่ผู้ฟังจะฝังไว้ในใจ นิทานวัตติงกาเลนะ เธอจงกล่าวแต่ถ้อยคำที่ใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญแล้วอย่างดี ที่ควรไว้ฝังไว้ในใจของผู้ฟังผู้ฟัง ตามกาลเวลาอันสมควร อันนี้เรียกว่าวัตตาจะรู้จักใช้ถ้อยคำ จะควรเรียกว่า คุณ ว่าลูกว่าหลานท่าน ท่านน้องก็เรียกกันได้ น่ารักเป็นถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานประสานสามัคคีก่อให้เกิดไมตรีรักใคร่ดูดื่มควรที่ดูดื่มลงไปในจิตในใจพูดจากันก็ไพเราะ ต่อมาอีกมีอีกคำหนึ่งว่า วัจนะคโม อดทนต่อถ้อยคำซึ่งกันและกัน เมื่อได้ยินถ้อยคำบางอย่างไม่เหมาะสม มันกระทบเข้าไปในจิตในใจนี่อดทนฟัง อดทน ไม่แสดงอาการอ่อนไหว เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีที่งาม ต่อมาอีก คัมภีรัญจะกถังคตา กล่าวแต่ถ้อยคำอันละเอียดลึกซึ้งลงไปเป็นลำดับลำดับถ้าเกิดมีการถามว่าจะทำอย่างไรอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นอย่างไร เราก็กล่าวละเอียดเป็นลำดับลงไปแนะนำพร่ำสอนกันเท่าที่รู้ ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าเออ ผมก็ยังไม่เข้าใจพอต้องไปถามครูบาอาจารย์ ท่านผู้ มีสุตะมีพหูสูตมากกว่าเรา อย่างนี้ และตัวสุดท้าย โนจัตถาเนนิโยชเย ไม่แนะนำกันไปในทางที่มันผิดในทางที่มันชั่ว มีนะบางคน มาแล้วมาอยู่แล้วพูดจาก็เป็นไปเพื่อความแตกแยกเป็นไปเพื่อในทางที่จะผิด ในทางที่ไม่ดีไม่งาม ขออภัย บางครั้งโดยเฉพาะฝ่ายอุบาสิกา ผมเห็นบางคนมาอยู่ที่นี่ ผมจึงต้องเชิญหนี เพราะผมพอจะรู้ด้วย ด้วยความรู้บางอย่างถ้าจะพูดเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่ามีเซนส์บางอย่างทำให้ผมรู้ ว่าคนคนนี้ขืนอยู่ต่อไปเนี่ย จะทำให้เพื่อนฝูงไม่ดีจะเป็นเสนียดเป็นจังไร คำพูดของเขาอาจจะนำไปในทางที่ผิดเรียกว่าจัตถาเนนิโยชเยนำไปในทางที่ผิดที่แตกร้าว คำพูดนี้สำคัญมาก เราเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันอย่างนี้ ทีนี้ หลักธรรมสำหรับการอยู่ร่วมกัน เมื่อผู้ใหม่ก็ยังไม่เข้าใจพระวินัยดี ก็อาศัยผู้เก่า ทุกคนก็ปรับ ปรับน้ำใจลงมาสู่ธรรม มีหลักธรรมอันหนึ่งพระพุทธเจ้าเรียกว่าสารานิยธรรม